ตอนนี้ 3 ปีแล้วหน้าไม่ตกเลย เพราะว่าที่นี่เย็บถึงชั้น SMAS 3-4 ชั้นลึกๆด้วยล่ะค่ะ แล้วก็หน้าตึงแล้วเนี่ย แล้วคอจะเหี่ยวได้ยังไงล่ะคะ หน้าตึงคอก็ต้องตึง ไม่ว่าด้านข้างหรือด้านไหนก็ตาม หายหมดต้องมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรม W เท่านั้นนะคะ ตึงเป๊ะค่ะ ปัญหาของแม่ก็คือก็ไปดึงแก้ม ดึงให้หน้าตึงขึ้น แต่ปรากฏว่าดึงนิดเดียวจริงๆอะค่ะ มันก็กลายเป็นว่าที่ดึงไว้เนี่ยมันยานออกมาหมดเลย แล้วที่สำคัญคือมีคีลอยด์ประมาณครึ่งนิ้วก้อยได้ขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากแก้ไขกับหน้าค่ะ ตอนนี้ 3 ปีแล้วหน้าไม่ตกเลย เพราะว่าที่นี่เย็บถึงชั้น SMAS 3-4 ชั้นลึกๆด้วยล่ะค่ะ แล้วก็หน้าตึงแล้วเนี่ย แล้วคอจะเหี่ยวได้ยังไงล่ะคะ หน้าตึงคอก็ต้องตึง ไม่ว่าด้านข้างหรือด้านไหนก็ตาม หายหมดต้องมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรม W เท่านั้นนะคะ ตึงเป๊ะค่ะ